ครับผมสวัสดีครับผมช่อง FTN ฟาร์มช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะผมวันนี้ก็ทีเด็ดเหมือนกันนะครับผมวัวประมาณ30กว่าตัว มีวัวพ่อพันธุ์เลือดร้อยคุมฝูงด้วยนะครับผมเป็นเทาโบ๊ทจ่ายลูกดีมากก็คือพ่อพันธุ์ของฟาร์มนี้แล้วครับผมคุณพ่อสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รบกวนแนะนำตัวนะครับผม
ผมชื่อวรวิทย์ศรีทน
ครับผม
บ้านเทพยักษ์ตำบลตะจงอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ครับคุณแม่แล้วครับผม
บุญเรียบ บุญเรียบศรีทนค่ะ
ครับผมคุณบุญเรียบศรีทน
ค่ะ
เลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับผม
เลี้ยงวัวมาประมาณช่วงที่แรกเลี้ยงมาหลายปีแล้วครับพอดีช่วงนั้น เศรษฐกิจไม่ดีก็เลยขายไปหมดก็
อ๋อขายหมดเลย
เริ่มต้นเลี้ยงใหม่ครับประมาณ 4-5 ปีนี่แหละครับ
ตอนแรกนี่เลี้ยงเป็นสายพันธุ์ไหนครับ
ก็ลูกผสมบราห์มันนี่แหละครับ
ลูกผสมบราห์มัน ตอนแรกนี่กี่ตัวครับประมาณกี่ตัวได้
ตอนแรกก็ประมาณเกือบ30เหมือนกันครับ
โอ้เกือบ30เหมือนกันขายออกหมดเลย
ครับผม
โอ้ตอนนี้ก็เริ่มนำเข้ามาใหม่
ครับ
ผมเห็นปลูกอะไรปลูกหญ้าแพงโกลาด้วย
ครับผมหลังบ้านปลูกแพงโกล่า
คุณแม่เป็นคนเกี่ยวหญ้าครับเนี่ย
<laughs> ช่วยกันครับช่วยกัน
<laughs> ช่วยกัน <laughs> นี่ ก็ ส่วนมากก็จะเป็นใช้เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูง
ครับใช่ครับพอดีผสมเทียมอ่ะมันส่วนมากเราเช็คเวลาเป็นสัตว์ไม่ดีจริงๆอ่ะมันจะไม่ติดครับก็เลยเปลี่ยนมาซื้อพ่อพันธุ์
ครับผม คุณพ่อนี่เปลี่ยนมาเรียกว่าอะไรนะเปลี่ยนมาใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงเนี่ยตั้งแต่กี่ปีแล้ว
เออก็ประมาณ3-4 ปีแล้วครับที่ซื้อ พ่อพันธุ์เข้ามา
ครับรบกวนคุณพ่อพาไปดูพ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับผม
ได้ครับได้ครับ
มีตัวไหนบ้างครับ
นี่ตัวแรกครับตัวแรกตัวนี้มาจากสันติโคราช
สันติ
YZ ครับ
YZ
ครับ
ผมเป็นพ่อพันธุ์เลือดร้อยนะครับผม
ครับเลือดร้อยครับ
อายุเขาประมาณกี่ปีนะครับเนี่ย
ประมาณเข้า2 ปีแล้วครับ
เข้า2 ปี
ครับ
โอ้สีนะครับผม โอ้ตัวนี้สีเด็ดมากนะครับผม สีสวยมากตัวนี้ออกทับได้ประมาณกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ก็ประมาณสัก20ได้ครับ20 ตัวได้
ประมาณ20ตัวได้โอ้
ครับ
เพิ่งอายุ2 ปีกว่าเองออกทับประมาณ20กว่าตัวแล้ว
ครับ ครับผม
โอ้แน่นอนมากครับผมผสม
รับผสมตามแถวเนี่ยบ้านหมู่บ้านข้างเคียงนี่แหละครับผม
ครับ รัศมีกี่กิโลครับ
ก็ประมาณ 10-20 โลได้ครับประมาณนั้น
อ๋อประมาณนี้
ถ้าไกลกว่านั้นก็คงไม่ไหวถ้าผสม1,000ครับ
1,100
ถ้าไม่ติดก็รับประกันให้3 ครั้งครับผสม
อ๋อประกันได้3 ครั้งเลย
ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันครั้งต่อไปผสมไม่ฟรีครับ
สมฟรีจนติดเลย3 ครั้ง
3 ครั้งรับประกัน3 ครั้งครับผม
ครับผมนี่ โอเคครับ
ครับ
คุณพ่อครับรบกวนฝากเบอร์โทรนะครับผม ครับ ครับ
093-362-2318
สนใจโทรมาหาคุณพ่อได้นะครับผม
ครับมันจะมีอีกตัวหนึ่งครับพ่อพันธุ์
นี่ตัวเด็ดเลยนะให้คุณแม่แนะนำก็ได้ครับผม
เอาเราให้คุณแม่แนะนำ
ให้คุณแม่แนะนำดูครับผม แม่หัวเราะ พ่อพันธุ์นี่กี่ปีแล้วครับแม่เนี่ย
4 ปีเข้า 4 ปี
4 ปีค่ะ
เข้า4 ปีพ่อพันธุ์โบ๊ทนะครับผมเทาโบ๊ท
ซื้อมาจากลุงเชา
ซื้อมาจากลูกชาวฟาร์ม
ค่ะ
ครับผม
ตัวนี้ใหญ่มากนะครับผม ดูไหมพ่อเนี่ยตัวนี้เนี่ย
ไม่ดุครับไม่ดุครับ
ไม่ดูเนาะ ผมอยากเห็นเบอร์นะผมไม่ใช่อะไรหรอก นี่44ครับผม61เทาโบ๊ทนะครับผมสวยมากตัวนี้โครงสร้างนี่สุดยอดเลยตัวนี้จ่ายลูกแดง
ลูกแดงบางตัวก็แดงบางตัวก็ขาวครับ
บางตัวก็แดงบางตัวขาวนี่คืออยู่ที่แม่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ครับครับอยู่กับแม่ด้วยครับ
ค่ะ
แต่ส่วนมากก็ถ้าเป็นแม่แดงก็คือแดงแป๊ดเลย
ใช่ใช่ครับก็ไม่ผมก็ว่าไม่เข้มเท่าไหร่แต่มันก็ให้แดงอยู่
ครับผม นี่ สำหรับคุณพ่อนี่เลี้ยงวัวมานี่ประสบปัญหาเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็ช่วงปีสองปีก็ lumpy แล้วล่ะครับ
ลัมปี
<laughs> ครับ lumpy skin ครับผม
skin ครับผมคุณพ่อเลี้ยงใช้อะไรบ้างครับที่นี่
ก็ เจ๊ไพก็จะแนะนำให้ กินอะไรนะกินดีมีชัย
กินดีมีชัย
ครับผม
อ๋อ
เอามาผสมน้ำแล้วก็หยอดตามตุ่มตามนั่นนะครับ
คือพี่สุดารัตน์แกแนะนำมาให้
ใช่ครับใช่ใช่
ใช้ดู ใช้ไปเป็นไงครับพ่อ
ก็ผมว่า วัวอยู่นี่ไม่ค่อยได้กินหัวอาหารพอมาใช้ ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย
ครับ
ผมว่าสีผิวมันจะดีขึ้นนะ
อ๋อที่นี่คือไม่ค่อยเน้นหัวอาหาร
ขนมันครับครับครับไม่ค่อยเน้นหัวอาหารเพราะว่าวัวเยอะ
อ๋อ ครับ
ถ้าเทไปกระสอบหนึ่งก็ได้กินคนละคำสองคำก็หมดแล้ว
<laughs> ครับผมค่าใช้จ่ายสูงเอาตรงๆเลยเหรอครับผม
ใช่ใช่ครับ
พอกินไปคือคนสวยแข็งแรง
ครับขนสวยแข็งแรงแล้วก็กินฟางดีครับ
แถวนี้ใช้กันหมดเลยป่ะครับบ้านแถวละแวกนี่
ไอ้วัว ครับครับส่วนมากจะถามเขาก็บอกปากต่อปากแล้วครับ <laughs> นะ
<laughs> ปากต่อปากนะครับผมนี่
แม่พันธุ์จริงๆที่มีเคยมีลูกแล้วก็ประมาณ10 12 13 14ผมมาให้แบ่งให้คนไปเลี้ยงด้วยครับ
12 อ๋อแบ่งให้ไปเลี้ยงเอาลูก
เลี้ยงเอาลูกครับแบบใช่
อ๋อครับผมอ๋อแบ่งกันตอนนี้มีขายไหมครับคุณพ่อเนี่ย
ช่วงนี้ยังไม่ได้ปล่อยครับ ปีหน้ามีครับปีหน้า
รอปีหน้านะครับเนาะ
ครับตัวผู้
อย่างลูกตัวเทาโบ๊ทนี่มีตัวไหนบ้างครับเนี่ย
นี่แหละครับหมดเลยครับพวกนี้นี่
อ๋อพวกนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ตัวนั้น
จ่ายลูกนี่ เด็ดเด็ดบ้างครับผม
ครับตัวนี้ก็หนังหนาดีครับ
นี่ ครับ
ตัวเมีย
ตัวนี้นะผม อยู่ข้างบนอาจจะดูเล็กนิดนึงครับผมยืนอยู่ข้างบนเนื่องจากข้อเขาต่ำกว่าผมนะครับตัวนี้ด้วยใช่ไหมครับโอ้
ตัวนี้ดู
<laughs> ตัวนี้ดูนะครับผม
ตัวนี้ก็ใช่นะครับตัวนี้
ตัวนี้ก็ใช่นะครับผม
ครับ
ค่ะ
โอ้จ่ายลูกนี่หน้าตาดีมากครับผมนี่ครับผม สวยมากฝั่งนู้นก็ใช่ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ครับ
เนี่ยก็รักเป็นสาวอยู่
พวกนี้ก็ใช่ครับลูกรุ่นแรกๆลูกปีที่แล้วครับ
ครับ อันนี้คือคุณพ่อกินไม่ได้ใส่หัวหารนะครับผมนี่ ตัวนี้ก็ใช่ใช่ไหมพ่อนี่ตัวนี้
ใช่ครับใช่ใช่
โอ้จ่ายลูกแต่ละตัวนะครับผม แน่นอนมาก
นี่ตัวนี้รุ่นแรกๆรุ่นตัวปีแรกๆที่ผสม
ปัญหาของพ่อคือตอนแรกคือ เขาเรียกว่าอะไรตอนผสมหลอดนี่ จับสัตว์ยาก
นั่นเนี่ยครับมันไม่ติดส่วนมากมันจะไม่ติด
อ๋อ
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นพ่อพันธุ์ดีกว่า
ครับตอบโจทย์ยังไงบ้างครับพ่อ
ก็ผมว่า เวลามันขึ้นมันเป็นสัตว์อะไรมันก็จัดการกันเองเลยครับเราไม่ต้องสนใจเลย
สบายเลย ครับผม
ครับ
แล้วปัญหาเขามีไหมสำหรับ พ่อพันธุ์คุมฝูงเนี่ย
ปัญหาช่วงนี้ผมที่ซื้อเข้ามาประมาณ2-3 ปีนี้ยังไม่เจอปัญหา
ยังไม่เจอเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ถือว่าดีมากเลย
ครับ
โอ้ ตอนนี้วัวท้องประมาณกี่ตัวนะ
ประมาณ10 แม่ได้ครับที่ยังไม่ที่ออกลูกแล้วยังไม่ผสมก็อีกหลายตัวอยู่ครับ
ประมาณ 10 แม่ อ๋อท้องเทาโบ๊ททั้งหมดเลย
ครับครับ
โอ้ รอชมเลยครับผมตอนนี้ยังไม่มีแบ่งเนาะแต่อนาคตนี่มีแน่นอน
ครับผม ครับผมปีหน้ามี
<laughs> ครับผม แม่บล็อกก็มีแต่งามๆนะครับผมยังแม่นี่ดูท้ายนะฝั่งนู้นนะครับผม มีแต่สวยๆนะครับผมตัวนี้เหมือนลูกหลอดเลยนะพ่อเนาะ
ครับผมตอนนี้ก็
ตัวนี้ลูกพ่อไหนครับนี่
ลูกไอ้ขาวนี่แหละครับขาวโบ๊ท
ลูกไอ้ขาวเดี๋ยวผมให้ดูเบอร์004นะครับผม เป็นโลโก้ R ใช่ไหมพ่อ
ครับ วีระฟาร์ม
นี่ครับผม โอ้หน้าตาดีมากครับตัวนี้นี่เนื้อหนังสุดยอดเลย โอ้จ่ายลูกไม่แพ้ลูกหลอดเลยนะพ่อเนาะ
ครับผม
ผมอยากสอบถามในความคิดส่วนตัวของพ่อนะทำไมถึงเลือกพ่อพันธุ์จากฟาร์มนี้ครับ
พอดีลูกชาย ไปซื้อวัวไปเจอเห็นพันธุกรรมเขาดีลูกออกมาตัวไหนก็ให้ลูกใช้ได้ก็เลย
อ๋อ
สั่งมาครับ
พอจะแจ้งราคาได้ไหม
ตอนซื้อมา กำลังหย่านม80,000ครับไอ้ขาวครับ 80,000
80,000 อ๋อไอ้ขาวตอนหย่านม
ครับ แต่ไอ้แดงนี่จะซื้อแพงหน่อยไอ้แดงซื้อประมาณ150,000ครับ 150,000ครับ
อ๋อ โอ้ 150,000ก็คือไปดูที่ฟาร์มเลย
ครับไปดูที่ฟาร์มเลยครับ
มีเยอะไหมครับตอนพ่อไปดู
ก็ ส่วนมากจะไม่เยอะนะเพราะว่าเขาจองตั้งแต่ที่ยังไม่หย่านมอ่ะ
อ๋อ โอ
ถ้าไปช่วงนั้นจะไม่ค่อยนั่นหรอกเขาจองกันหมด
้ ครับ
พอดีลูกชายจองไว้ก็เลยได้ครับ
อ๋อพอดีลูกชายจองไว้
ครับ ครับ
นี่ครับผม จากลูกชาวฟาร์ม
ครับคุณเชา
ยอดมาครับ ครับผมคุณแม่ครับ เลี้ยงวัวเหนื่อยไหมแม่
ก็บ่เมื่อยปานใดหรอกค่ะ
<laughs> บ่เมื่อยปานใด
แบบว่ามันหลายคนซอยกัน
หลายคนซอยกัน
ค่ะ
จากคนงานประจำคนหนึ่ง
จ้างคนมาซอยนำแหมค่ะ
ครับอันนี้เลี้ยงวัวนี่ปล่อยแค่อยู่แค่ในนี้บอกครับหรือว่าไปข้างนอกด้วย
ฐานะแรก
หน้าแล้งก็เอาออกข้างนอกค่ะแต่ว่าหน้าฝนก็บ่มีหม้องไปก็แค่นี้แหละ
อ๋ออยู่แค่นี้30กว่าตัวก็อยู่ตรงนี้นะครับเนาะแต่ก็ถือว่ากว้างอยู่นะครับผมทางเดินไปข้างหลังนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
อยู่ฝั่งนู้นนะครับ แผงโกล่านี่กี่ไร่ครับข้างหลัง
ประมาณข้างหลังนี่ประมาณ4 ไร่
แตงกวามันหลายแปลงไหมค่ะ
หลายแปลง
ค่ะ2-3แปลงเนี่ยแต่ว่ามันกระจายกัน
อ๋อ
รวมเลยประมาณ 11 12ไร่นี่แหละ
มันบ่ได้อยู่หม้องนี้หม้องเดียว
ครับผม ปลูกแผงโกล่า
แล้วก็เนเปียนำ
เนเปียด้วย
ค่ะ
ครับผมขอบครับนี่ สำหรับคุณพ่อเนี่ยตัวไหนที่ จ่ายลูกดีที่สุดแล้ว ตัวไหนที่ถูกใจพ่อสุดแล้ว
ผมว่าแม่ขาวนี่ครับ
ตัวนี้นี่ แม่ขาว
ครับ
นี่ตัวนี้
ให้ลูกสวย
ลูกเขาตัวไหนครับ
นู่นครับตัวขาวๆมันครับ
เดี๋ยวให้คุณพ่อพาไปดูนะครับ
ครับ
ตัวนี้มันเนาะ
ตัวนี้ก็แม่นตัวพีมัน
แม่นบ่ ตัวพี่มันบ่
ตัวพี นี่ครับนี่ลูกตัวสุดท้ายสุดท้ายนี่ตัว
อ๋อนี่นะ
นี่
โอ้เนื้อหนังดีนะผม นี่
ดื้อเด้มึง
สวยนะผมตัวนี้นี่เนื้อหนังดีกี่เดือนแล้วครับตัวนี้
ประมาณ4 เดือนได้ครับ4 เดือน
ประมาณ 4 เดือน
นะก็ผมว่าขนมันจะมันแล้วก็กินหญ้ากินฟางดีกินฟางแต่ก่อนวัวผมไม่กินฟาง
แข็งแรงเมื่อก่อนนี้ฉีดยาบ่อยไหมครับพ่อ
เออฉีดบ่อยครับเดี๋ยวนี้ก็ผมก็ฉีดบำรุงฆ่าพยาธิ
ฉีดบ่อย อ๋อเดี๋ยวนี้ก็ฉีดแค่บำรุงถ่ายพยาธิปกตินะครับพ่อแต่วัวไม่ค่อยป่วยแล้วแข็งแรงดี
ประจำครับ ครับครับ ไม่ค่อยป่วยครับ
อืม
เป็นขี้เป็นหยังฉี่กับบ่มีกินเลยค่ะ
ขี้ไม่เหม็นดี
อ๋อ
แต่ก่อนนี่
คือ
แต่ก่อนยังไม่ได้ใช้เอา เดินไปนี่
ครับผม
ได้กลิ่นเลยครับเดี๋ยวนี้ไม่มีกลิ่นเลย
วัว30 กว่าตัวนะผม
ขนาดไอ้คอกแฉะๆ
ครับ
ไม่มีกลิ่นครับ
ไม่มีกลิ่นคุณพ่อคิดว่าเนื่องจากอะไรถึงไม่มีกลิ่นครับ
แต่ก่อนก็มีนะแต่พอผมมาใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันก็ไม่มีกลิ่นครับผมก็ยังงงอยู่
ครับ <laughs> อาจจะไปเรียกว่าอะไรนะเหมือนล้างอะไรข้างในให้เขา
ใช่
ครับ
สุขภาพดีนะครับนอกจากข้างในนะครับเนาะ
ครับครับ แต่ก่อนเลี้ยงหมูด้วยหมูป่า
ขนาดเลี้ยงหมู
10
อ๋อ
ยังบ่มีกินน่ะ
กว่าตัวไม่
นี่ครับผม
มีเหม็นเลย
ค่ะ
เลี้ยงหมูป่า
ฮะ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้ขายไปหมดแล้วเพิ่งขายไปเมื่อเดือนที่แล้วนี่แหละหมดแล้ว
ขายไปเขาพรรษานี่ค่ะ
ครับผมหมูป่านี่ราคาดีไหมพ่อ
ก็ช่วงนี้ก็ราคาดีหน่อยครับ <laughs> หมูบ้านก็แพงหมูป่าก็แพงด้วยครับ
อ๋อครับผมช่วงนี้ราคาดีนะ
อ่า
ก็คือถ้าตอนแรกก็ให้หมูป่ากินด้วย
กินด้วยค่ะเอาใส่
ครับครับกินด้วย
อ๋อ
ในโอ่งน้ำเลย
หยอดใส่ในโอ่งน้ำมันก็กินทั้งวัวทั้งเนี่ย
ทั้งวัวทั้งหมูมันจะดูดกิน
ครับผม โอ้ถือว่าตอบโจทย์บ้างแล้วครับเนาะ
ครับ
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อครับผมให้เยี่ยมชมคอกนี่มีแต่วัวสวยๆนะครับผม
ครับผม ครับ
ท่านใดสนใจอยากทับวัวโทรมาหาได้ตามเบอร์โทรเลย
ครับครับ ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ